สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาได้เดินทางมาถึง วัดท่านพระอาจารย์ต้นเศรษฐีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขนะครับอ่าบ่ว่าจะเป็นซองประมูลห้าแสนนะครับสูตรเลขวิ่งเงินล้านนะครับ ว่าท่านพระอาจารย์สิให้แนวทางตัวเลขไปทิศทางใดนะครับ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์นำกัน ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ
กราบนมัสการค่ะ
นมัสการครับ
ครับ
อ่าจะเล่นพรจะเล่นพรมาติดตามแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่สิบหกเนาะ
ครับปู
ครับผม
สิบหกนี่ตรงกับวันพฤหัสเนาะ
ครับ
วันพฤหัสแรมสองค่ำเดือนเจ็ดเล่าเดือนหกไทย ตรงกับวันพฤหัสนี่เด้อ เอฟ ซี อยากใครยังไม่มีแนวทางเนาะ
ครับ
พิจารณาตามแนวทางนี่หนึ่งสี่แปดไปกินก๋วยเตี๋ยวกับไปกินส้มตำแล้วบ่มี
ครับปู
งวดที่แล้วที่ผ่านมาเก้าสองห้าสาวออมสินสวยๆเต็มๆเลย หนึ่งเก้าหกสาวไทยงามๆเขารอบ วันนี้วันพฤหัสอ่ะแคปเอาพิจารณาเอาจะมาติดตามเลขซองประมูลห้าแสน
ครับ
บอกไปก่อนเด้อ เอฟ ซี ผู้มาติดตามผู้ที่หลังเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล เลขประมูลลางประมูลบนเฮาไปกินก๋วยเตี๋ยวคือกันงวดที่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
<laughs> ต้องใส่ว่าท่านเตือนแ
อืม
ครับปู
ต่ว่างวดนี้มาไหมเอาเลข
ค่ะ
ครับ
ประมูลบน เนี่ย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีน้องงวดที่แล้วเขาก็หลุดไปจุดพุดเลยเกือบสองปี
ครับ
อืม
อัศจรรย์อยู่เด้ เลขอ่าร้อยตัวสีมาตัวหนึ่งได้นี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ภายในปีสองปีบรุษจักเทียนี่หัวก็หลุดงวดที่แล้วทั้งบนทั้งล่าง มางวดนี้เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เฮาสู่สู่ <laughs> ว่าสู่ก็ได้ถอยก็ได้หรือไว้ที่สู่ก็เอาเดือนหนึ่งมีสองครั้ง <laughs> ไม่สนับสนุนเล่นการพนันเด้ออาจารย์คิดตามแนวทางอันนี้คุณ
ครับ
ผู้ใหญ่เนาะให้เลขซองบนมาซองห้าแสนเด้อพี่น้อง
ครับ
อ่าเพิ่นกะ งวดที่แล้วเพิ่นกะหลุดคือกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเต็มที่ของเพิ่นเลยอ่ะ ก็เพิ่นก็ให้มาเด่น วิ่งลูดเจ็ดกับวิ่งลูดสามเนาะบนอย่างเดียว
ครับ
ผู้ใดมีเลขที่ชื่นชอบเนาะเอามาติดกับเลขเจ็ดเอามาติดกับเลขสามแต่เลขสามเนี่ยในสูตรแนวทางเดินของอาจารย์ มีแค่สองสูตรแต่เลขสามไปชนเลขประมูลล่างสงสัยไปล่างแน่นอนเพราะฉะนั้น มั่นใจตามที่ท่านเน้นเอามาเนาะเจ็ด
ครับ
เพราะว่าเลขสามนี่สุดสุดอันนี้ตามแนวทางของอาจารย์เนี่ย
ครับ
คือสามนี่ชนเลขล่างสิบกว่าสูตร มาบนแค่สองสูตรเพราะฉะนั้นไปไปล่างแล้วเพราะว่าประมูลล่างนี่เก้ากับสามเนาะ
ครับปู
ค่ะ
เออเลขประมูลล่างนี่เนี่ย
ครับ
หนักไปทางล่างเนาะครับ
อ่า
และเจ็ดนี่จะชนสูตรพิชิตคมด้วยมาปู
เจ็ดนี่ชนสูตรพิชิตความรวยเลขเด่นเดินดีด้วยเจ็ดเนี่ย
ครับผม ครับ
อืม ครับ
อืม
แล้วก็อยู่ในกำลังวันก็ลักลักลักก็ตรงเป๊ะอยู่นี่วันพฤหัสแถวนี้แถวหลักสิบแถวนี้แถวหลักสิบเห็นบ่
ครับ ครับ
นี่เก้าหกเห็นบ่หลักสิบบ่นี่อ่า
ครับปู
อ่าหลักสิบนี่เนี่ย เนี่ยเป็นจังสี่แถวนี้แถวหลักสิบแถวนี้แถวหลักสิบเพราะฉะนั้นเจ็ดกะ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันอืม
หลักสิบ
ครับ
<laughs>
แต่ใครมีเลขในใจเอามาประกบจัดคู่กับเลขเจ็ดกับเลขสามแต่อาจารย์ขอแนะนำเนาะ เลขเดินดีตลอดปี ข้ามปีแล้วมีศูนย์มีห้ามีเก้า
ครับปู
แต่สามนี่เราเป็นตัวตัวรองเอาไปล่างซะถ้าเอาศูนย์มาใส่กับศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับ
เก้ามาก็เก้าเจ็ด ห้ามาก็ห้าเจ็ดนี่ตามแนวทางที่อาจารย์เสนอให้นะเพราะว่าศูนย์ห้าเก้าก็อยู่ในกำลังวันสามตัวเลย
ครับ
เนี่ย เป็นแนวทางดีๆ
ครับ
เอาคิดเบิ้งงวดที่แล้วนี่ อ่าศูนย์กับเก้าเนาะห้ากับศูนย์เดินดีเนาะศูนย์กับเก้าเดินดีเก้าหกมาบนละศูนย์สองไปล่างเป็นว่า
แมนปู ครับ
ครับ
เนี่ยขาดศูนย์บ่ได้เด้ขาดศูนย์กับเก้านี่ ยากอยู่เด้
ครับ
ต้องมาบนให้เห็นศูนย์ห้าเก้าต้องมาบนล่างให้เห็นอย่างละชุด เผลอๆมานำกันงวดนี้เอา
เพิ่นเด่นให้เจ็ดเตรียมมาปู
เด่นเด่นเจ็ดตัวเดียวอันนี้สำหรับสำหรับเลข
ถ้าจับกับ กับ
ซ่องหาแสนเด้อสำหรับเลขซ่องหา
โอ้
เด่นเจ็ดรองสาม
แสน
ครับ
งวดนี้เพิ่นบ่ได้เจาะมาให้
สูตรเตือนดีปูกะศูนย์หาเก่าเนาะปูเนาะ
เอ่อสูตรเดินดีคือศูนย์หาเก้าจับประกบเลยแต่ในวิ่งบนเงินล้านอาจารย์
ครับจับ ครับ
วิ่งบนเงินล้านอาจารย์ก็ยังชนอยู่นะ
ครับ
แต่มันไม่ได้ชนที่เลขเจ็ด เจ็ดนี่เป็นตัวเจาะ ของอาจารย์วิ่งบนเงินล้านเอาวิ่งบนเงินล้านอาจารย์บ่หลุดเด้
ครับปู
หากับเก้าเนาะเออมาแต่ว่า
แมนมาตัวร่องครับ มาเก้า
แต่ว่าเลขประมูลเพิ่นหลุด
ครับ
แต่ว่าอันของอาจารย์บ่หลุด ของอาจารย์ก็เดินดีต่อเนื่องอ่า สำหรับสายหลุดสายวิ่งบ่ควรพลาดเด้อนี่สูตรอาจารย์เอง อ่า เน้นไปที่เลขหาล่องเลขเก้า จับใส่หาเก้าหาเจ็ดเก้าเจ็ด ผลสรุปแล้วเก้าเจ็ดก็จับคู่ใส่นี่ตามคาดเนาะ แม่นว่าคิดเบิ่งดีดี
ครับปู
พอเจ็ดนี่เลขเลขประมูลหาแสน กระสุนเก้าเจ็ดพร้อมเด่นอีกตั้งหากนี่เจาะซ้ำเจาะให้เลยเด้นี่เนาะเอาพิจารณาเบิ่งดีๆเด้นี่
ครับ
ค่ะ
ในสูตรของอาจารย์นี่แต่อันนี้เจ็ดมาลอย เจ็ดเก้าห้านี่คือตัวเด่นที่สุด ห้าเจ็ดนี่เขา กะศูนย์ห้าเก้านี่รู้สึกจะเดินดีนี่มีครบด้วยนี่ศูนย์ห้าเก้ามีครบเลย แต่สูตรวิ่งบนเงินล้านอาจารย์ได้ห้าเด่นที่เลขห้ารองที่เลขเก้าแต่หลักหน่วยหลักสิบเนี่ย เข้าศูนย์ห้าเก้าเด้สังเกตเบิ่งดีๆวะ ศูนย์ห้าเก้าที่ว่าเลขเดินนี่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่มีแต่ศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าเท่านั้นเองมันจะมีแค่ห้าเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะเก้าเจ็ด
ครับ
กะโอ้สมหวังนี่นี่สมหวังนี่นี่เอาคือประเด็นเก้าเจ็ดเอาแสดงว่าตัวร่อง
ครับปู
ตัวร่อง
แต่ว่าหาเจ็ดนี่ก็ตรงกับอ่าสูตรเลขเดินดีศูนย์หาเก้าประกบกับเจ็ด
อ่า ประกบกับเจ็ด
แมนปู
อันนี้ก็ศูนย์หาเก้ามานำกัน
ครับ
คันคันเขาคิดตามตามตามสูตรเลขเดินเนาะ
ครับ
ตัวแปลกงวดนี้ก็ส้นหาเก้าคือเก่า
อืม
งวดที่แล้วมันคือจังหกเก้าแต่นะ อ่ะก็เป็นแนวทางดีๆนำมาฝากกันนี่เด้อ
ค่ะ
ครับปู
ออมสินธกสสามตัวหน้าสามตัวท้ายนี่มีแค่ห้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้านี่อาจารย์เด่นที่สุดคือเจ็ดเก้าห้า
ครับ
ตัวรองคือศูนย์ห้าเจ็ดนี่จะมีสองชุด
ครับปู
แต่ใครชอบเจ็ดตัวนี้เนาะเลขเดินศูนย์ห้าเก้าเก้าเจ็ดเนาะงามคือกัน
ครับ
อ่ะกะสายหลุดสายวิ่งกับพิจารณาเด้อของอาจารย์ยังบ่ทันหลุด
ครับผม
อ่าของอาจารย์บ่ทันหลุดอันนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้นเนาะอ่ะก็ขอให้
ครับ
ครับ
ร่ำรวย
ครับปูซ่องหาแสนนี่เพิ่นบ่ได้จับคู่เห็นบ่ปู
งวดนี้บ่จับ
บ่จับ
จับจับตาซ่องหกหมื่นลาง
ครับ
ค่ะ
เจ็ด
ซ่องหกหมื่นลาง
เจ็ดกับสามนี่มีสิทธิ์มานำกันบ่ปู
เพิ่นว่ามาตัวเดียว
มาตัวเดียว
มาตัวเดียว้
โอ
เพิ่นว่าเจ็ดกับสามนี่มาแค่หนึ่งตัวนะอย่าอย่าอย่าจับประกบกันไม่มาด้วยกัน
ครับ ครับปู ครับ
เพิ่นว่าไม่มาด้วยกันแต่ข้างล่างนะมาด้วยกัน
มาด้วยกันเนาะปู
ข้างล่างนะมาด้วยกัน
อืม
แต่ข้างบนมาแค่ตัวเดียวนี้มาแค่หนึ่งตัวเด้อพี่น้องพิจารณาเอาเด้อ
ครับ อืม
หรือสิจับใส่สูตรของอาจารย์ก็ได้
ครับ <laughs>
อันนั้นเป็นเลขเลขวิ่งบนเงินล้านแม่นบ่ปู่
อันนี้เลขวิ่งบนเงินบนเงินล้านนี่ยังบ่พลาดจักเทื่อเด้ยังไม่เคยพลาด
ค่ะเพราะว่างวดที่แล้วกับเขาเนาะ
แมนเออที่แล้วก็มาตัวร่องเก่า
เข้าเข้า งวดนั้นยังแคนแคนเนาะสอง
ครับปู
ออกหกสี่สองบ่ฮะ
อืม
อืม
โอ้ยงวดนั้น
ครับ
มานำกันสองสามสี่งวดศูนย์หนึ่งสองก็มานำกัน
ครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
มานี้งวดงวดที่แล้วนี่อ่าก็ให้เนาะของเก่าก็ให้เบิ่ง เอาให้เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่ซั่นเนาะ ของเก่าที่อาจารย์ตัดออกไปใน ในในฉบาหรือว่าในช่องต่างๆก็ได้ไปเยอะเด้แต่ว่าหลังจาก หลังจากให้ไปแล้วอาจารย์มาตัดที่หลัง
ครับ
บ่แม่นบ่แม่นตัดเด้อาจารย์เน้น
นั่นเด้ครับ นั่นแหละ
เนี่ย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 
ครับ สูตร
คือชุดแรกที่ฉบาทายไปเนาะ
สับขาหลอก ครับ
บ่
ค่ะ
สูตรสับขาหลอก
ทันตัด หลังจากงวดนั้นมาอาจารย์ก็มาเอาหลักหลักร้อยสองออกก็เหลือหนึ่งมันบ่ก็สิมีหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกแปดบาทอาจารย์ก็มากากบาทจังสี่จักจักไผขอไปทีมงานทางบุละทางอุดร
ค่ะ
เขาเจ้าหลายๆช่องอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็สรุปแล้วก็คือว่าขันไผเห็นก่อนหน้านั้นแต่ว่าบัตรสุดท้ายแล้วอาจารย์มาเน้นเก้าหาเม็ดเดียวเนาะก็เลยก็เลยทำให้ เอฟ ซี เข้าใจผิดอันนี้ เอฟ ซี เข้าใจผิดด้วยนี่ อ่านเบิ่งดีๆด้วยนี่ วิ่งบนด้วยนี่บ่แม่นเลขดับเด้ <laughs> เสี่ยวอีกว่า <laughs> เสี่ยวอีกว่าสิเฮ็ดให้
ครับ
<laughs> อ้าวก็บ่เป็นหยังเฮาก็มีการพิจารณาเนาะใครติดตามอาจารย์นี่เข้าใจนะไม่ใช่เลขดับนะนี่
ครับ
นี่ไม่ใช่เลขดับนะ แต่เป็นตัวที่ให้เจ้ามือเขาไม่มองนี่เขาจะมาอั้นตัวนี้ นี่อย่างเงี้ยเขาจะมาอั้นตัวนี้ แต่รู้ไหมว่าอาจารย์มองตัวไหนเอาอีกบ่นี่เดี๋ยวจะกากบาทให้ เอาอีกบ่
เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดนี่ติครับ <laughs>
เออ อันจังซี่นี่คือจังใดเจ้ามือเพิ่นก็พิจารณาตามเฮาเพิ่นสิอั้น
ครับ แม่นครับ
คันจังซี่เฮากากบาทโลด
<chuckles>
จังซี่โลดเอา
อืม
อ่าก็พิจารณาเอาเนาะก็เป็นแนวทาง
ครับปู
ครับครับ
ดีๆ
ครับ
เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะกาเลขซองนะคะห้าแสนบนนะคะเนาะพระอาจารย์ให้มาเจ็ดกับสามนะคะ
ครับ
ฟันเน้นไปที่เจ็ดนะคะเนาะราคาเลขวิ่งบนเงินล้านนะคะ ที่พี่น้องรอคอยนะคะ
ครับ
พระอาจารย์ก็ให้มาเป็นหากับเก่านะคะ ฟันเน้นไปที่หานะคะเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางนะคะเนาะ
ประมูล
ครับพี่น้องเฮาหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนะครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากท่านพระอาจารย์ ต้นเศรษฐีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แนวทางอ่าบ่ว่าจะเป็น อ่าเลขซ่องหาแสนนะครับ แล้วก็สูตรวิ่งเงินล้านนะครับ พี่น้องเฮาหวังว่าตัวเลขแนวทาง เอฟ ซี คือสิแคปหน้าจอไว้แล้วนะครับเนาะ พี่น้องเฮาถ้ามักจะชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ถ้าบ่มักก็ผ่านนะครับ พี่น้องเฮาทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ เอาสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจหาคลิปเด็ดๆดังๆ ฝากพี่ต้นน้องนะครับ สุดท้ายนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งโศกมันร่ำรวยสุขุสุขคน สวัสดีครับ